ไปต่อกันที่ข่าวนี้นะคะ มูลนิธิ Miracle of Life ค่ะ จัดงานเทศกาลอาหารและเกษตรแฟร์ครั้งที่ 1 หวังกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในโคราชค่ะ รองศาสตราจารย์ ดร.โฆษิต ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เป็นประธานเปิดงานเทศกาลอาหารและเกษตรแฟร์ครั้งที่ 1 ภายใต้ชื่อโครงการหนึ่งใจให้ประชาชน โดยมูลนิธิ Miracle of Life ค่ะ ซึ่งสิจัดขึ้นไปจนฮอดวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ อยู่ที่สนามกีฬากลาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานโคราช เป็นการสนับสนุนกิจกรรมของนักศึกษาในการออกบูธจำหน่ายสินค้าผลิตผลทางการเกษตร รวมถึงเป็นสื่อกลางในการจัดการแสดงสินค้า ส่งเสริมประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์สินค้าไทย ทั้งในด้านอุตสาหกรรม งานหัตถกรรม จากทั่วทุกภูมิภาคออกสู่สายตาประชาชน และก็ยังเป็นสื่อกลางการตลาดระหว่างผู้จัดจำหน่ายกับผู้บริโภค รวมถึงเป็นช่องทางในการกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาล กระจายรายได้สู่ชุมชนพร้อมค่ะ
กิจกรรมภายในงานนี่มีการแสดงดนตรีจากศิลปินหลายคนครับ การแสดงจากนักศึกษา มทร.อีสาน การออกร้านแนวกินแนวอยู่นะครับ ร้านดังจาก TikTok จาก IG Instagram นี่แหละนะครับ การจำหน่ายสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักนะครับ เช่นหนูยวง หนูตะเภา หนูพุกจั่งซี้นะฮะ การจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ จำหน่ายต้นไม้นี่แหละครับ ผลิตภัณฑ์การเกษตร พันธุ์ไม้หายาก โอ้ ส่วนหายากยังมีมาขายอยู่ก็ยังเงิดอยู่
เพิ่นมีในงานนี้
พืชผักสวนครัวนะครับ มากมายกว่า 100 ร้านค้า
ไปเลือกซื้อกัน ผู้ใดอยากได้ผักหอม ผักชีฝรั่งนะคะ ไปซื้อได้